โลกุตระ คือการรู้จักทุกกรรม กาย วาจา มโนในแต่ละกรรมนั้น เรารู้ว่ามีกิเลสหรือไม่ ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม แล้วได้พยายามลดละกิเลสได้ นั่นคือ ผู้กำลังศึกษาโลกุตระ เป็นเสขบุคคล การบริหารประเทศ คือการบริหารสังคม สังคมไหนที่มีการศึกษาเช่นนี้ สังคมนั้นจะเกิดการดี เกิดการอยู่กันอย่างประเสริฐ สงบ เพราะว่าคนได้เรียนรู้ต้นตอของการกระทำให้เกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นเสียหายทางกาม ทางโทสะ ไม่มีโมหะหลงเผลออะไร ลดไปเรื่อยๆ ก็เป็นการทำทุกอย่างในสังคมมนุษยชาติให้ดี พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 1 พฤษภาคม 2563